แล้วเหวี่ยงขวามายังไม่โดนครับ เอาฮะครูบัวขาวเป็นฝ่ายจี้แล้วต่อยท้องเข้าไปฮะโอ้จังหวะนี้จุกครับผมวาโล สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ MUAY THAI HERO และแอดมินทีครับวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาครับแอดมินทีได้เดินทางไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 นะครับผมเพื่อไปชมการแข่งขัน BKFC Thailand ครับระหว่างครูบัวขาวนะฮะปะทะกับวาโรนั่นเองครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยจะจัดที่ราชดำเนินนะแต่ว่าถูกย้ายนะครับผมอย่างเร่งด่วนนะฮะก่อนวันชกเนี่ยแค่ประมาณ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมโอ้ต้องบอกว่าทางผู้จัดเนี่ยก็วุ่นวุ่นเหมือนกันฮะต้องยังไงขออภัยนะครับผมสำหรับการที่งานจัดงานเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าติดขัดเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟต์นี้กันครับสำหรับผู้ชมนะฮะที่อยากเชียร์มวยให้มันเชียร์มวยออนไลน์กันได้ที่ 999BT นะครับผมตามไลน์แอดโลโก้ที่คุณเห็นไลน์แอดนี้แอดมินทีมั่นใจแนะนำเลยนะครับเป็นไฟต์แรกนะครับผมที่ทางครูบัวขาวครับผมเปลี่ยนมาใส่รองเท้าแล้วก็ขึ้นมาต่อยในกติกามวยสากลใช้ได้แบบเดียวนะครับผมใช้หมัดได้อย่างเดียวนะในไฟต์นี้นะครับ นะฮะ เป็นเวทีวงกลมนะครับต่อย2นาทีนะครับผม5ยกนะฮะ วาโรฮะตัว ตันเลยนะครับผมมา70 โลนะครับแล้วดูครับผมหมัดเหวี่ยงขวามาฮะนี่ทางครูบัวขาวนะครับผมก็ได้มีการนำเอาเทคนิควิชานะครับผมของแปงครับเป็นครูของแอดมินทีเนี่ยนำไปใช้ด้วยนะอุ้ยดูฮะจังหวะนี้ครับเหวี่ยงหมัดมารุนแรงเลยนะครับต้องระวังนะครับผมครูบัวขาวครับโดนเข้าไปแตกได้นะครับโดนหมัดเปล่าๆแบบนี้นะฮะ ว่าระยะอาวุธก็ยังได้เปรียบอยู่ฮะดูฮะใช้ลูกนี้นะครับผมการป้องปิดนะครับ เดินเข้าหาทีมใช้ไปครับ เข้าใส่ครับวาโลก็เดินวนนะฮะพอคอยหาจังหวะแต่ว่าครูบัวขาวก็ คอยดูครับส่องแล้วก็ ติดบล็อกนะครับเดินเข้าหายับซ้ายครับเนี่ยฮะทิมซ้ายหน้าไปนะครับผมวาโลตอนนี้เริ่มแตกแล้วนะฮะ ทิมอีกทีครับดูฮะไหวเลยนะฮะเหมือนงูฉกครับ เดินบุกเข้าหาครับ จริงๆถ้าเป็นสนามราชดำเนินเนี่ยมันจะมุมมองจากด้านบนนะอาจจะมุมมองได้ดีกว่านี้นะครับผมทิมไปอีกทีครับ เอาฮะตอนนี้อย่างที่เห็นครับสันจมูกแตกนิดนึงแล้วครับผมสำหรับวาโลนะฮะโดนหมัดทิ่มของทางครูบัวขาวเข้าไปครับ เดินบุกเข้าใส่ครับวาโลยังหาจังหวะสวนคืนไม่ได้นะฮะจังหวะนี้โดนทิ่มไปอีกทีนึง แล้วเหวี่ยงขวามายังไม่โดนครับ เอาฮะครูบัวขาวเป็นฝ่ายจี้แล้วต่อยท้องเข้าไปฮะโอ้จังหวะนี้จุกครับผมวาโลแล้วก็โดนทิ่มซ้ายไปอีกครั้งครับบุกเข้าใส่แล้วต่อยท้องเข้าไปแล้วโอ้ดูครับผมต่อยชายโครงต่อยขวาตามไปต่อยชายโครงอีก2ทีครับผมล่วงลงไปฮะโอ้โห นี่ฮะโอ้โหความดุดันของทางครูบัวขาวนะครับโลนี้ล่วงลงไปแล้วดูทางขวามือล่างนะครับผมนิกแชปแมนครับผมประธานผู้จัดครับบอกให้วาโลพยายามลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสู้นะครับนี่ฮะโอ้เราลุกไม่ไหวก็นอนลงไปเอาฮะสู้ไม่ได้ครับผมสุดท้ายฮะ โอ้เป็นทางครูบัวขาวครับเอาชนะน็อกไปในยกที่1นะครับเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันครับนี่ฮะโดนก่อนนะครับผมโดนหมัดเหวี่ยงมาก่อน2ทีนะครับผมแต่ว่าเราดูจังหวะนี้ฮะลูกหลอกครับดูฮะจะเหมือนจะเหวี่ยงซ้ายแต่นี่ฮะฮุกซ้ายแทนครับผมโอ้ดูขวานะครับผมแต่ว่าฮุกซ้ายครับโดนเต็มเต็มท้องเลยฮะแล้วก็จุกเลยครับผมจังหวะนี้จุกแล้วฮะแล้วทางครูบัวขาวก็ตามไปซ้ำครับนี่ฮะไม่ปล่อยครับดูฮะโดนเข้าไปบริเวณชายโครงแบบนี้ฮะอย่าบอกว่าต่อยโชว์ต่อยอะไรนะครับผมโดนแบบนี้ไปลองโดนได้นะครับมันจุกมากจริงๆนะครับผมโอ้โหนี่ฮะชายโครงบริเวณนี้นะครับแล้วมันหมัดเปล่าๆด้วยนะครับสุดยอดจริงๆครับเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MUAY THAI HERO แล้วก็ครูบัวขาวด้วยนะครับที่ไปชกในมวยกติกามวยสากลแบบนี้ครั้งแรกครับออกจาก comfort zone ของตัวเองที่เคยเป็นแชมป์มวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งนะครับไปรับชมคลิปสัมภาษณ์กันครับ
ไฟท์ที่เรา มันเป็นไฟท์ที่เราแบบ ตั้งใจแล้วก็ ตื่นเต้นอีกไฟท์หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันกังวลตลอดเวลาว่า กลัวว่าต่อยไปแล้วในความที่จนมุม กลัวแข้งเขามันจะออกนะครับ
He said that in terms of
ไม่คิดว่ามันจะ เร็วเพราะว่า คิดว่าการที่หลอกหมัดไปคิดว่ามัน จะเบาที่ไหนได้การที่เราก็แทงหมัดออกไปมันรู้สึกการที่เรามันโดน คือจริงๆการที่เราเคยใส่นวมมาก่อนใช่ไหมครับ พอมันโดนเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยหมัดมันแรงขนาดไหน พอเรามือเปล่ารู้สึกว่ามันเข้าแล้วรู้สึกมันเข้าเนื้อไง ครับมันเข้าเนื้อรู้สึกว่ามันโดนเป้าถึงเป้า การที่น็อกเร็วมันก็คิดว่ามันต้อง ถ้าเราโดนอย่างนั้นคิดว่าอาจจะ น็อกได้เหมือนกันต้องคุยกันก่อนครับว่าตอนนี้ยังทำใจยังไม่ได้เลย นะครับต้องดูอีกเพราะว่ามันก็เดี๋ยวจะ ดูคอนเทนต์อีกทีว่าเราจะยังไงต่อครับเพราะว่า มันต้องให้ชินกว่านี้ ครับเพราะว่ามัน เรื่องหมัดเนี่ยมันยังไม่ชินมากเท่าไหร่ครับต้องไปซ้อมให้มันชินกว่านี้อาจจะโดนหมัด คู่ซ้อมก่อนก็ได้